เจอแล้วนี่จ้ะ นะ ยืนแถวรอเลย ดอกงามๆเลยจ้า เขียวอือเลยนี่จ้ะเจออีกอ่ะ ฝั่งละดอกสองดอก เห็ดปวกกำพร้าหรือเปล่านะ สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยด้วยจ้า
สวัสดีครับ
แม่น้องเจ้านายพามาเลาะเขายิงหมีด้วยจ้ะหลังจากที่เขาได้เก็บเมื่อวานนี้ก็เลยพาสายฝนมาเลยจ้ะบวันมาจ้ะมาฮอดแล้วนี่เจอเห็ดละโงกขาวเลยด้วยจ้ะ มาเบิ่งก่อนนะ เห็ดละโงกขาวมีจักดอก นี่ เก็บเลยเด้อพ่อน้องเจ้านายเด้อ นี่จ้ะ โอ้ขาเพื่อนอยากเป็นอันนี้เลย
มัน ฝนหลายฝน
ฝนหลาย กระบี่ฝนหลายพัก เข้ามานี่ก็ยังลินนะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
นี่
เหลือแต่โบเปียกเพราะมีเสือกันฝนอยู่จ้ะนะ นี่จ้ะ เปียกดอกไหม
เมือกเป็นแต่เมือกดีครับขนาดตึกฝนนี่
เพื่อนกระโบได้ล่ะ
เนาะหลังเพิ่นคือเหลื่อมแท้สนะ
เหลื่อมนี่จ้ะไปย่างเราอีกก็จ้ะ นี่เจอแล้วจ้ะบัดนี้ปอดไข่แต่ไกลๆนี่ก็ยังเห็น <laughs> หน่วยใหญ่สำใดพ่อแม่พี่น้องวะนี่หน่วยนึง โอ้ รุ่นไข่เป็ดไข่ไก่เลยพ่อน้องเจ้านาย นี่ สองหน่วยพอแกงว่าได้บอกพ่อน้องเจ้านาย <laughs> นี่จ้ะ โอ้ย โหมีหน่วยน้อยบ่มเด้ไข่เพิ่น หน่วยน้อยเขากระจงไว้ก่อนด้วยจ้ะเขาจะเอาหน่วยใหญ่ๆเอาพ่อน้องเจ้านายเก็บให้แน่ นี่ เอามีดมาจ้ะ โอ้ ตากล้องคลิปเองเลยก็ได้
ครับ
<laughs> นี่อุ้ยสั่นหัวเอาแบบนี้เลยค่ะยังอีกสองดอกน้อยๆอยู่ค่ะเอาพ่อน้องเจ้านาย ตัดขาเพื่อนเอาหน่วยหั่นมานี่ นี่ ควบหลุดเมื่อกี้นี่ นี่ ละโงกขาวด้วยจ้ะ
หนอนเพิ่นกินอ่ะ
ไป ได้พ่อน้องเจ้านาย สองหน่วยนี่พ่อนะ โอ้ยหน่วยใหญ่ไปหาต่อจ้ะ หาต่อจ้ะหาต่อจ้า โอ้ เต็มมือเลย เห็ดไข่จ้ะดอกนี้งามงาม นี่ เห็ดปวกจ้ะ เก็บเบิด บอกว่าเห็ดหยังอีกดอกนึงจ้ะ นี่ดอกนึง แยกกันหาได้จากกระป๋องน้ำจะไหน นี่จ้ะ ไปต่อจ้า นี่จ้ะ เจออีกเห็ดปวกอีกหนึ่งดอก
พ่อเป็นหมู่นี่เนาะ
แม่พ่อน้องเจ้านายหาเบิ่งกันนะ เผื่อเจอเป็นหมู่ ไปจ้ะ นี่จ้ะเจออีกอ่ะ ฝั่งละดอกสองดอก เห็ดปวกกำพร้าหรือเปล่านะ นี่ ไปพ่อน้องเจ้านายอีกแล้วจ้านี่พ่อน้องเจ้านาย พี่เรียงแถวรอเลย มา งัดกันเลยจ้ะ ซ้ำนี่กับบ่ได้เนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
แม่น
ซุปรูปถ่ายแบบนี้ ก็บ่เป็นหยังจ้ะ แต่ได้รู้ว่าเพิ่นออกเอ๊ะมานี่งับมา ดอกนี่
ที่จริงเพิ่นก็บ่น่าเป็นหยังมั้งเพิ่นฝนหลาย
ฝนตก ก่อนเฮาสิถึงเมื่อกี้นี่ก็ตก นี่จ้ะดอกบาน เก็บแบบนี้เลยจ้ะ แยกไว้ บานสามตุ่มสามบ่พ่อน้องเจ้านาย
แม่น
แบ่งกันดีขนาดเนาะ <laughs> นี่จ้ะ ในตะกร้าของเราก็ พอได้อยู่เด้ นี่จ้ะ ไปหาต่อจ้า อูดฉุบ รอบ่ไหวแล้วเด้อจ้ะดอกนี้
นอนท่าแล้ว
<laughs> นอนถ่าเลยนักไอ้เป็นนักดอก ไปพ่อน้องเจ้านาย แฮ่ ย่างมาสักพักนี่จ้ะเห็ดเผิ่งเขากำด้วยจ้ะ นี่มีดอกเดียวพ่อน้องเจ้านายเพื่อนเพิ่นเน่าเบิด
แม่น
ก้านเพิ่นเน่า เดี๋ยวย่างเลาะอีกก่อนนะพ่อน้องเจ้านายเผื่อเจออีกไป นี่จ้ะเห็นบ่น้อ หนึ่งไข่ โอ้ นะ บ่น้อยเด้ แล้วก็ดอกน้อยๆเพื่อนสนะ นี่จ้ะ ไป เลาะต่อจ้า นี่จ้ะเห็ด เพิ่น น่าสิออกชุดแรกเด้อจ้ะเพิ่นออกพอแต่ให้ฮู้ว่า มีเห็ดนี้นะมีเห็ดนั้นนะยังบ่ค่อยเห็นเน่าเด้อจ้ะ นี่ มีแค่นั้นเลยทั่วป่าเลยเด้อแต่แม่น้องเจ้านายย่างโพดโพแล้ว จ้ะเห็ดไข่ ดอกงามๆเลยจ้า เขียวอือเลยแต่ออกดอกเดียว ไปย่างเขี่ยหาอีกจ้ะดอกงามๆไปอยู่ใส่พ่อน้องเจ้านาย โอเคโอเคดอกนี้จ้ะดอกนี้ นี่ คุ้มค่าย่างอยู่พ่อน้องเจ้านาย
จัก
เฮามาเปิดป่าเนาะ บ่มาก็สิบ่รู้ว่าเฮ็ดออกหรือบ่ออกเฮ็ดเพิ่ง เจ้านาย ขาดบ่มาเห็นอยู่บ่
เพิ่ง
เน่ายัง
นี่
เน่ายัง
น่าจะเน่าเนาะ
นี่ดอกน้อยนี่ได้
หยังดอกน้อยยัง
นี่จ้ะไปพ่อน้องเจ้านาย โอ้ดอกงามๆนั่นน่ะ นี่จ้ะ นี่พี่พ่อน้องเจ้านาย ดอกนี้ ดอกเล็กดอกใหญ่ เนี่ย ไป เฮ็ดไข่ เฮ็ดไข่พ่อน้องเจ้านาย
บ่รู้
<laughs> ตบมุดไปบ่ เพิ่นบ่ค่อยมีแล้ว เพิ่นหากะออกบ่แม่นว่าบ่ค่อยมี มาเด้อใครอยากมาแม่น้องเจ้านายมาแล้วมื้อนี้ <laughs> แล้วมีคนมานำอยู่บ่เนาะได้หลายเด้
อืม
มาจ้ะ มาจ้ะ ปิดจ็อบดอกสุดท้ายเด้อจ้ะนี่ พ่อน้องเจ้านายขาปั้นแล้วบ่ <laughs> ย่างจนขาสิปั้นเลยเด้อจ้ะนี่มาเบิ่งผลงานของเรากันจ้ะบัดนี้ นี่ อ่ะพ่อน้องเจ้านาย นี่จ้า เห็ดละโงกเห็ดไข่เห็ดน้ำหมากเห็ดปวกแล้วก็ เห็ดอย่างนะพ่อน้องเจ้านาย
เฮ็ดเพิ่งคามเฮ็ดเพิ่ง
เห็ดเพิงข้าวก่ำ
ข้าวกำ
นี่จ้ะ เบิ่งไข่เห็ดละโงกของเราพี่นะ สะอ่อนบ่งหาได้3ไข่แล้วก็ไม่ได้อีกเลย ที่เป็นไข่แบบนี้เนี่ย เป็นไดพ่อน้องเจ้านายไข่ไดโนเสาร์ชัดๆนี่จ้ะ มื้อนี้เราก็มาเท่ากับเรามานี่แหละเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะมาเบิ่งเผื่อย่านเพิ่นลอยออกเนาะ
แม่น
บัดละสิเสียดายถ้าเพิ่นบานเลย ยังบ่เห็นมีไผมาเลยจะไปบอกไผเด้อว่าเฮ็ดยังบ่ออก <laughs> บอกเพิ่นมาโลดบอกว่าแม่น้องเจ้านายไปเก็บเฮ็ดแล้วว่าจังซี่เด้อจ้ะไผที่เบิ่งคลิปแม่น้องเจ้านายอันนั้นจ้าแม่น้องเจ้านายก็สิขอลากันเด้อจ้าบัดนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเจ้านายหน่อยเด้อจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
นี่เห็ดละโงกเขาก็ได้2สีได้เหลืองก็มีขาวก็มีนี่บ่ได้เฮ็ดได้ไปน้องเจ้านาย